สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว ohmhayo นะครับอยู่กับผมโอมเช่นเคยนะครับผมก็ไม่ได้เจอกันมานานมากนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ไม่ลงคลิปมาประมาณ2อาทิตย์ได้นะครับ <laughs> ก็อย่างที่ผมบอกไปนะช่วงนี้ผมแบบกิจกรรมที่มหาลัยเยอะมากนะครับทำให้แบบเนี่ยไม่ค่อยมีเวลามานั่งตัดคลิปไม่ค่อยมีเวลามานั่งอัดคลิปเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปที่ลงล่าช้านี้มากๆนะครับโอเคนะฮะก็เพื่อที่เป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่ในรายการ มังงะประจำเดือนนะครับผมที่ผมจะมาบอกว่าผมซื้อมังงะเรื่องอะไรบ้างในเดือนนั้นๆนะครับโอเคก็สำหรับเดือนที่ผ่านมานะครับผมหรือว่าเดือนสิงหานะครับผมก็จะมีอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับมังงะเราก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมแต่ว่าลักพิมพ์เนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ <laughs> โอเคนะครับผมก็จะมาดูกันแล้วกันนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างเนาะก็จะมีเรื่องแรกเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องชีวิตตัวประกอบอย่างตูช่างอยู่ยากเมื่ออยู่ในโลกเกมจีบหนุ่มนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะก็จะเป็นมังงะแนวแบบแฟนตาซีนะครับแล้วก็แอคชั่นนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกแบบกู่ไม่กลับนะครับผมเรื่องนี้สนุกมากนะครับผมแนะนำเลยนะฮะใครที่ชอบมังงะแนวแบบเอาจริงๆไม่จำเป็นต้องแนวต่างโลกก็ได้นะครับใครชอบมังงะแนวแบบแฟนตาซีแล้วก็แนวล้างแค้นเนี่ยสนุกมากนะครับเรื่องนี้พระเอกกาวด้วยนะครับสนุกมากสนุกมากแนะนำเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะมีรูปแบบนิยายด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับเรื่องต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องจอมตะกะดาบคลั่งเล่มที่4นั่นเองนะครับหรือ5วะโอเค5นะครับพูดผิด <laughs> โอเคนะครับเล่มที่5แล้วนะครับเรื่องนี้ก็ตอนนี้ก็ออกมาไม่เร็วหรอกนะตอนแรกจะบอกว่าออกมาเร็วก็ไม่เร็วหรอกนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่เล่มที่5แล้วเนาะถามว่าสนุกไหมก็กลางๆแล้วกันนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะสำหรับจอมตะกะดาบคลั่งนะครับเป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะโอเคก็จะเป็นแนวแบบพระเอกตอนแรกกากนะครับผมแต่ว่าพอแบบรู้พลังของตัวเองเนาะก็แบบโหดขึ้นโหดขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะเรื่องต่อไปนะครับผมสำหรับเรื่อง100วันก่อนที่จะจากไปนะครับผมเรื่องนี้ก็เล่มที่4นะครับตอนนี้ก็ใกล้จบแล้วนะเรื่องนี้6เล่มจบเท่านั้นนะครับผมแนะนำให้ตามกันเลยเนาะเหมือนตอนนี้จะออกเล่มที่5มาแล้วหรือเปล่านะครับเท่าที่ผมจำได้เนาะผมน่าจะยังไม่ได้ซื้อนะครับไม่แน่ใจว่าออกเล่มที่5หรือยังนั้นแต่น่าจะออกแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ซื้อเนาะสำหรับเรื่อง100วันนะครับเรื่องนี้ก็มีรีวิวในช่องนะครับไปดูได้นะฮะโอเคเรื่องต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องผู้กล้าผีที่รักนะครับเล่มที่4เนาะโอเคเรื่องนี้ก็จบเล่มที่5นะครับซึ่งผมก็ซื้อเล่มที่5มาแล้วเดี๋ยวผมหยิบให้ดูเลยนะครับผมเก็บเอาไว้ข้างล่างเนาะนี่นะครับผมเล่มที่4แล้วก็เล่มที่5เลยนะครับจบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้นี่นะครับมันจะเขียนว่าฉบับจบนะครับเรื่องนี้ก็ลายเส้นสวยมากนะครับลายเส้นสวยมากๆเลยนะสำหรับเรื่องนี้นะครับแนะนำให้ตามกันเนาะ5เล่มจบเท่านั้นนะครับเนื้อเรื่องก็โอเคนะฮะไม่ได้แย่เลยนะครับสำหรับเรื่องนี้เป็นแนวแบบนางเอกแตะตัวพระเอกไม่ได้นะครับเพราะพระเอกโดนคำสาปอะไรประมาณนั้นนะครับต้องลองไปดูกันนะสนุกดีนะครับผมเรื่องต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่อง Blue Period เล่มที่7นั่นเองนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็เอาจริงๆนะคือผมไม่แน่ใจนะผมซื้อเดือนนี้หรือเปล่าแต่น่าจะซื้อเดือนนี้แหละนะครับผมเพราะว่าจำได้นะครับผมว่าซื้อเล่มที่8นะครับอันนี้เล่มที่8เอามาเลยแล้วกันนะ ทีเดียวเลยนะครับผมเป็นเรื่องเดียวกันก็พูดทีเดียวเลยเนาะนี่นะครับก็จะเป็นเล่มที่7แล้วก็เล่มที่8นะครับสำหรับ Blue Period นะฮะโอเคเรื่องนี้ก็มีอนิเมะนะครับผมสนุกเหมือนกันนะครับสนุกมากแนะนำเลยนะครับใครที่อยากหาแบบมังงะแนวแบบ จริงจังขึ้นมานิดนึงนะครับผมแบบแนวการแบบให้ใช้ชีวิตแนวให้แบบปรัชญานู่นต่างๆนานานะครับก็ลองมาตามเรื่องนี้ได้นะครับผมมองว่ามันเป็นมังงะที่ค่อนข้างที่จะสนุกมากๆเลยนะครับผมมันจะแบบไม่ใช่เป็นแนว comedy ไม่ใช่แนวอะไรอย่างนั้นนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะสนุกนะครับเรื่องนี้เรื่องต่อไปนะครับผมนี่เลยนะฮะครบเซตแล้วในที่สุดนะครับก็คือเรื่องสาวแก้วเมืองเหนือหน้าฮักขนาดเล่ม 1-5 เลยนะครับ ผมจะบอกว่าเรื่องนี้ผมค่อนข้างภูมิใจเหมือนกันนะเพราะว่าเล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3เนี่ยผมได้มาในราคาปกเลยนะครับผมสำหรับสาวแก้วเมืองเหนือนะครับซึ่งเอาจริงๆนะครับหาราคาปกนักพิมพ์เรื่องดังๆนี่ค่อนข้างยากเนาะซึ่งผมก็ได้ราคาปกมานะครับขิงหน่อยขิงหน่อย <laughs> นะครับประมาณนี้เนาะสำหรับสาวแก้วเมืองเหนือเนาะสนุกดีนะครับผมเรื่องนี้นะน่ารักดีนะครับ โอเคก็จะเป็นปกด้านด้วยนะที่ผมชอบนะครับรูปเล่มสวยมากนะครับดูดิก็คือแบบเรื่องนี้คือหน้าปกแบบสวยทุกเล่มอะนะครับนี่นะฮะยิ่งแบบเล่ม4นี่ผมชอบมากนะครับนี่สวยมากสวยมากนะครับโอเคมานี้นะสำหรับเรื่องนี้นะครับก็ซื้อมา 1-5 เลยนะฮะเรื่องต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องรักอลวนคนสลับบ้านเล่มที่8นั่นเองนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็มีรีวิวในช่องเช่นกันนะครับผมแล้วก็เรื่องนี้ก็ค่อนข้างดังเนาะมีอนิเมะด้วยนะครับใครที่ยังแบบไม่อยากหามังงะหรือหาไม่ได้เนี่ยก็ลองไปดูอนิเมะได้นะครับผมสนุกเหมือนกันนะฮะสำหรับอนิเมะเนาะเป็นแนวแบบ love comedy นะครับผมสำหรับเรื่องนี้ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันก็จะออกไปทางแนว love drama ด้วยเหมือนกันนะครับสนุกดีเรื่องนี้นะครับเรื่องต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องขางโดนแข้งนะครับหรือว่า Blue Lock นั่นเองนะฮะอันนี้ก็เล่มที่18แล้วนะครับผมไม่รู้นะว่ากี่เล่มจะจบนะครับผมดองมาตั้งแต่เล่ม16เลยนะครับ <laughs> แบบซื้อมาแล้วก็เก็บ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 ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยอ่านทีเดียวเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเป็นแนวแบบเตะฟุตบอลนะครับผมที่แบบสนุกมากๆนะครับมันจะเป็นแนวแบบมันจะไม่ใช่แนว มิตรภาพนะครับคือเอาจริงๆผมพูดทุกคลิปเลยนะว่าเรื่องนี้สนุกมากนะมันจะเป็นแนวแบบคล้ายๆแบบเหมือนแบบหนังแอคชั่นไปด้วยนะครับผมสำหรับเรื่องนี้เนาะสนุกมากนะครับเรื่องต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างชอบมากๆอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมก็คือเรื่องวัดป่วนชวนมารักนั่นเองนะครับเรื่องนี้ก็อยู่ใน God tier ผมนะครับสนุกมากนะครับเรื่องนี้ผมชอบมากนะส่วนตัวนะครับมันจะเป็นแนวแบบเอาจริงๆนะช่วงแรกที่ผมชอบมากเพราะว่าผมยังไม่เคยอ่านด้ายแดงแล้วก็พวกแบบคาเฟ่นี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นแบบแนวพระเอกเข้ามาแบบอยู่ในพื้นที่ที่มีแต่ผู้หญิงอะไรแบบนี้นะแล้วก็เป็นแนวตลกนะครับผมเลยแบบตอนนั้นคือชอบมากนะครับเรื่องนี้อ่านแล้วสนุกมากเนาะจนทำให้แบบไอ้พวกด้ายแดงแล้วก็คาเฟ่แล้วก็เรื่องไอ้เรื่องใหม่ของรักพิมพ์นะครับเรื่องอะไรนะโคเทซาชิคุงอ่ะนะครับผมมันคือคล้ายๆเรื่องนี้หมดเลยนะครับมันเลยผมเลยรู้สึกว่าแบบมันจำเจไปนิดนึงนะครับผมสำหรับเรื่องหลังๆเนาะแต่ว่าเรื่องนี้สนุกมากนะครับผมแนะนำเลยนะฮะสำหรับวัดป่วนชวนมารักนะครับเห็นลายเส้นหน้าปกมันดูเก่าๆเนาะแต่ความจริงมันไม่ได้เก่านะครับข้างในลายเส้นก็สวยนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะ โอเคกองสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือกองนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีเรื่องไหนบ้างเนาะก็จะมีของฟินิกเลยนะครับผมเปิดมาก็จะเป็นเรื่องห้องเรียนจารชนนั่นเองนะครับเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าทำรีวิวในช่องไปแล้วนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมไม่ชอบเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ มันไม่ค่อยสนุกนะครับสำหรับผมเนาะสำหรับผมนะเน้นนะครับผมมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับมันก็จะมีบางคนที่ชอบนะครับก็ขออภัยด้วยนะถ้าเกิดความเห็นไม่ตรงกันนะครับส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับสำหรับเรื่องนี้นะมันดำเนินเนื้อเรื่องได้ค่อนข้างแบบเป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็น่าเบื่อนะครับผมสำหรับผมนะก็เลยแบบไม่ค่อยถูกใจนะครับสำหรับเรื่องนี้อะไรประมาณนี้เนาะมีรีวิวในช่องนะครับผมลองไปดูได้นะครับเรื่องต่อไปนะครับผมก็มีรีวิวในช่องเช่นกันนะครับก็คือเรื่องค่ำคืนรักกับดักหัวใจนั่นเองนะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบ love 18 บวกเลยนะครับมีฉากแบบเซ็กส์มีฉากมีเพศสัมพันธ์นะครับอะไรแบบนี้เยอะมากๆนะครับผมทั้งเล่มเลยก็ว่าได้นะฮะสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวเปิดตัวอย่างให้ดูแป๊บนึงนะเนี่ยครับอะไรประมาณนี้นะครับตัวอย่างโอเคก็มีรีวิวในช่องนะครับผมลองไปดูได้นะครับสำหรับเรื่องค่ำคืนรักกับดักหัวใจนะครับเรื่องต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องคนปรุงยาเสน่ห์ขวดนี้แอบมีใจให้อยู่รู้บ้างไหมนะครับเรื่องนี้ก็เหมือนเดิมนะครับรีวิวคลิปล่าสุดเลยนะครับลองไปดูได้เรื่องนี้คือผมบอกเลยว่าค่อนข้างแบบสนุกเลยนะยิ่งหลังๆนี่คือหวานเจี๊ยบนะครับผมนางเอกน่ารักมากนะครับเรื่องนี้นางเอกน่ารักแบบสุดๆนะครับผมหยุดไม่อยู่นะครับเนี่ยนี่จะเป็นหน้านางเอกเรานะครับลายเส้นคือแบบปังไม่ไหวนะครับสำหรับเรื่องนี้นะ <laughs> นางเอกน่ารักแบบเกินไปอ่ะเรื่องนี้คือเอาจริงๆนะผมมองว่าแบบนางเอกนี่น่ารักมากๆเลยนะครับผมคือเอาจริงๆถ้าแบบออกมาสักแบบ 2-3 เล่มนี่ผมอาจจะแบบให้เป็นไวฟุเลยก็ได้นะ <laughs> เรื่องนี้นะนางเอกลายเส้นสวยมากจริงๆนะครับเรื่องนี้แนะนำเลยนะฮะคุ้มนะครับผมกับ165 บาทได้เห็นหน้าแบบนางเอกแบบลายเส้นอย่างเงี้ยนะครับผมคือมันคมมากเลยนะลายเส้นนะครับแนะนำนะฮะเรื่องต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องที่ผมอวยนะก็คือเรื่องเติมฝันบนลายเส้นนะครับเรื่องนี้ก็มีรีวิวในช่องเช่นกันนะครับสนุกมากนะครับผมสนุกมากๆเลยนะฮะก็จะมีทั้งแบบทั้งจริงจังทั้ง comedy ทั้ง love ทั้งดราม่านะครับผมลองไปดูได้นะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะเรื่องต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องเป็นนางร้ายมันเสี่ยงในลองเลี้ยง Last Boss ดูสักตั้งเล่มที่3นะครับหรือก็คือเล่มจบนั่นเองนะครับเรื่องนี้ก็มีรีวิวในช่องแล้วเช่นกันนะครับผมสนุกมากๆเหมือนกันนะ3เล่มจบเท่านั้นนะครับแต่ในส่วนตัวผมเนี่ย <laughs> ผมมองว่ามันจบแบบไอ้นี่ไปนิดนึงนะคือมันไม่ค่อยมีฉากหวานๆกับพระเอกเท่าไหร่นะครับผมอยากให้แบบจบแบบมีอะไรมากกว่านี้นิดนึงนะคือแบบการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยโอเคแล้วนะครับแต่ว่าแบบฉากจบมันยังแบบรู้สึกว่าแบบยังไม่ทำให้ผมแบบตาโตยังไม่ทำให้แบบรู้สึกแบบตื่นเต้นได้ขนาดนั้นนะเพราะว่าแบบคู่พระเอกนางเอกมันไม่ค่อย หวานกันเท่าที่ควรนะครับผมมันก็หวานกันนะแต่มันก็ไม่หวานเท่าที่ควรนะครับผมว่าใครลองอ่านแล้วรู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะโดยส่วนตัวผมมองว่ามันยังแบบจบยังแบบยังไม่แบบเป๊ะขนาดนั้นนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะโอเคเรื่องต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่อง 2.5 มิติริริสะเล่มที่ 7 นั่นเองนะครับอันนี้ก็สนุกดีนะครับผมสำหรับเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าเป็นมังงะแนวแบบ love comedy ที่ผมค่อนข้างชอบมากๆอีกหนึ่งเรื่องเลยนะเรื่องนี้นะครับค่อนข้างอวยนะครับของใครที่หาแนวแบบ service แล้วก็ love comedy เนี่ยแนะนำเรื่องนี้เลยนะครับผมสนุกมากนะฮะ เรื่องต่อไปนะครับผม Shangri-La Frontier ครับเล่มที่5เนาะอันนี้ก็ สนุกดีนะครับผมแต่ว่ายังไม่ถึงกับเป็น god tier ของผมนะณตอนนี้นะครับผมใช้คำว่าแค่ณตอนนี้นะเพราะว่าผมอ่านไปแค่เล่ม 1 2 3 นะครับซึ่ง 3 เล่มแรกเนี่ยโดยส่วนตัวผมมองว่าเล่มแรกสนุกมากนะครับแต่ว่าเล่ม 2 เล่ม 3 มันน่าเบื่อไปนิดนึงนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวอาจจะแบบรอสักแบบเล่ม 4 เล่ม 5 ก่อนถ้าเกิดว่ามันสนุกมากเดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยได้ทำอนิเมะแล้วนะครับผมซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเอาไปทำอนิเมะสนุกแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะไม่ใช่แบบเกมที่แบบพระเอกเราแบบเก่งเวอร์เลยตั้งแต่แรกนะครับผมมันจะแบบก็เก่งแหละแต่ว่ายังสามารถพัฒนาไปได้อีกอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งผมมองว่าอนิเมะเนี่ยน่าจะสนุกนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะฮะเรื่องต่อไปนะครับผมซอมร้อยนะครับเรื่องนี้ก็สนุกดีนะครับผมอ่านจบแล้วนะ3เล่มเลยนะครับก็ถือว่าสนุกดีเนาะอ่านเพลินๆนะครับผมแบบเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบ Slice of Life นะครับผมที่ค่อนข้างที่จะมีแบบมีอะไรนิดนึงเนาะเพราะว่ามันก็มีเรื่องเกิดขึ้นในทุกๆเล่มนะครับผมว่ามองว่ามันก็สนุกดีนะเรื่องนี้นะครับผมใครที่อยากลองหามังงะแบบราคาแบบ90 บาทหาง่ายๆอ่านก็ลองมาตามดูได้นะครับผมสนุกมากๆอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับผมสำหรับซอมร้อยเนาะเรื่องต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องที่ผมซุปเปอร์อวยนะครับผมซุปเปอร์ซุปเปอร์อวยนะครับนั่นก็คือเรื่องแผนสมรสไม่สม love นั่นเองนะครับเรื่องนี้มีรีวิวในช่องแล้วเช่นกันนะฮะเป็นเรื่องที่ผมอวยแบบเป็น love comedy ที่ผมอวยมากๆที่สุดตอนนี้ของในปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมลองไปดูรีวิวผมได้นะคือแบบ <laughs> อวยแบบไม่รู้จะหยุดยังไงแล้วนะครับเรื่องนี้ส่วนใครที่อยากรู้สาเหตุนะว่าทำไมผมถึงอวยนะครับผมลองไปดูคลิปได้เลยนะครับบอกเลยอวยหนักมากนะครับผมเป็น love comedy ที่ผมมองว่าน่าจะดีที่สุดในปีนี้สำหรับผมแล้วนะครับผมโอเคลองไปดูได้นะครับผมสำหรับเรื่องนี้แล้วเนื้อเรื่องย่ออะไรต่างๆก็อยู่ในคลิปนั้นหมดแล้วนะครับโอเคเรื่องต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องคุโรอิวะเมดากะไม่เข้าใจความน่ารักของฉันเลยนะครับเรื่องนี้ก็สนุกมากๆอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับผมให้เป็น god tier เหมือนกันนะฮะอีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้นะครับผมออกเล่ม2มาแล้วก็ยังไม่ได้อ่านนอนเพราะว่า <laughs> ผมดำเถื่อนไปแล้วนะครับผมตั้งแต่ตอนเล่ม1แล้วนะครับแต่ว่าก็ตามซื้อเรื่อยๆนะครับผมตามชดใช้บาปนะครับ165 บาทเนี่ยนะครับผมเพราะว่าแบบตอนอ่านเล่ม1จบนี่แบบโอ้โหสนุกว่ะนะครับผมก็เลยต้องไปหาอ่านเล่มแบบเขาเรียกอะไรหาอ่านเถื่อนต่อนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะฮะโอเคเรื่องนี้สนุกมากนะครับผมสำหรับคุณคุโรอิวะนะครับเรื่องต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องสะดุดรักยายแฟนผมนะครับผมเรื่องที่24นะ เรื่องนี้นี่คือแบบเอาจริงๆนะคือถึงอาจารย์แกจะยืดแค่ไหนนะผมก็ตามต่ออยู่ดีนะครับเพราะว่าแบบโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบเรื่องนี้มากๆนะครับผมชอบแบบมากๆเลยนะฮะสำหรับเรื่องนี้คือเอาจริงๆนะถ้าเกิดเราไม่นับเรื่องแผนสมรสไม่สมเลิฟนะครับผมเรื่องแฟนเช่านี่แหละนะครับผมก็คือโนหนึ่งของผมเลยนะซึ่งความจริงถึงนับเรื่องแผนสมรสเนี่ยตอนนี้นะผมแค่เฉพาะตอนนี้นะเพราะว่าไอ้เรื่องนี้มันเพิ่งออกมาแค่แบบ 2-3 เล่ม4เล่มไงวันนี้นะครับตอนนี้เหมือนจะออกมา4เล่มเนาะนี่แหละแฟนเช่านะครับผมตอนนี้ยังเป็นโนหนึ่งในใจอยู่นะครับผมตลอดกาลเลยนะ <laughs> จิซุรุยัง number one อยู่นะครับนี่ดูจากตรงนี้ได้นะครับตันกล้องแป๊บนึงครับ นี่นะครับผมซุปเปอร์อวยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องแฟนเช่าเนาะก็สนุกมากนะครับผมเป็นเรื่องที่ผมอวยที่สุดใน love comedy แล้วนะครับผมทั้งหมดในโลกใบนี้นะผมอวยเรื่องนี้สุดนะครับผมสำหรับแฟนเช่าเนาะโอเคเรื่องต่อไปนะครับผมก็จะเป็น My Hero เล่มที่27 อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร ให้พี่ยืมมานะครับผมไม่มีอะไรเนาะผมมายืมมันมาอยู่ในกองนี้ได้ไงวะ ซื้อนานแล้วนะครับเรื่องนี้ขออภัยด้วยนะโอเคเรื่องต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่อง Tokyo Revengers เล่ม25นะครับผมพร้อมกับโปสการ์ดเนาะนี่ก็จะเป็นรูปของดาร์เคนนะครับผมเท่มากนะฮะหล่อเท่นะครับเรื่องนี้ก็อวยทุกคลิปเช่นกันนะครับผมสนุกมากนะครับลองไปดูได้นะก็นี่เลยนะครับผมเป็นเรื่องแบบลูกรักอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับผมสำหรับเรื่อง Tokyo Revengers นะโอเคเรื่องต่อไปนะครับผมเป็นเล่มจบแล้วนะครับก็คือเรื่องเกมลูกเต๋ายมทูตนะครับผมอันนี้ก็3เล่มจบเท่านั้นนะครับก็ใครที่อยากหาเล่ม1เล่ม2ก็ลองหาดูได้นะคือเอาจริงเล่ม1เล่ม2ผมก็เจอพวกตามร้านนะครับผมก็เลยซื้อมานะฮะก็เลยนี่แหละซื้อเล่ม3มาต่อเลยนะครับยังไม่ได้อ่านเลยนะ สำหรับเรื่องนี้นะครับผมแต่ว่านั่นแหละนะฮะมัน3เล่มจบเองก็เลยซื้อมานะครับเรื่องต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องที่ผมบอกไปเมื่อกี้นั่นแหละนะครับผมว่ามันคล้ายๆกันกับเรื่องวัดป่วนชมรักนะครับก็คือเรื่องอย่ามาจับนะโคเทซาชิคุงนะครับผม คือมันจะเป็นแนวประมาณว่าแบบพระเอกไปอยู่แบบอยู่ๆก็ต้องไปอยู่บ้านเดียวกันกับพวกแบบกลุ่มผู้หญิงเยอะๆอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้สนุกมากอีกหนึ่งเรื่องเลยนะก็คือเนื้อเรื่องมันทำออกมาค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแล้วก็พระเอกเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่น่ารำคาญนะครับผมสำหรับเรื่องนี้เนาะเป็นคนที่ดูสุขุมนะครับแล้วก็เป็นคนมีความรู้อะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับผมดูแบบเป็นเขาเรียกอะไรแบบเชื่อถือได้ดูพึ่งพาได้อะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าสนุกมากๆอีกหนึ่งเรื่องเลยเนาะคือเอาจริงตอนแรกเนี่ยตอนที่ผมแบบเปิดมาหน้าแรกๆเนี่ยคือผมแบบคิดเลยนะว่าโอ้มันเหมือนเรื่องแบบด้ายแดงเหมือนเรื่องแบบคาเฟ่แล้วก็วัดป่วนอีกแล้วอะไรประมาณนั้นนะผมก็เลยรู้สึกแบบน่าเบื่อว่ะอะไรแบบนี้นะแต่ว่าพออ่านไปเรื่อยๆครับผมสักแบบครึ่งเล่มแล้วอะไรอย่างนี้นะผมก็สนุกดีนะครับผมสนุกดีนะเรื่องนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่เอาไปเทียบกันกับพวกเรื่องเก่าๆเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกมากๆนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะ เรื่องสุดท้ายนะครับผมก็คือเรื่อง Wish Watch นั่นเองนะครับผมเล่มที่2เนาะหน้าปกสวยมากนะครับเรื่องนี้บอกเลยว่าแบบสวยทุกเล่มจริงๆนะครับผมเล่ม3เล่ม4อะไรอย่างเงี้ยก็คือสวยหมดนะครับผมของทางญี่ปุ่นเขาเนาะโอเคเรื่องนี้ก็สนุกมากๆนะครับผมแนะนำเลยนะฮะใครชอบแนว love comedy ที่แบบ comedy จริงๆอ่ะเรื่องนี้นะครับผมคือฮาอยู่นะเรื่องนี้ฮาอยู่นะครับผมก็ลองมาตามดูได้นะครับผมสำหรับ Wish Watch นะครับสนุกมากๆนะครับเรื่องนี้โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับมังงะทั้งหมดที่ผมซื้อมานะล็อตเดือนสิงหานะครับผมมันอาจจะมีปนเดือนอื่นมาด้วยนะเพราะผมไม่แน่ใจนะเพราะ <laughs> ผมก็เก็บเอาไว้นะครับแต่ว่านี่แหละอันนี้คือเดือนสิงหานะครับผมอาจจะมี My Hero นะครับผมที่แบบซื้อมาตั้งแต่เดือนไหนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้เนาะสำหรับมังงะทั้งหมดที่ผมซื้อมานะครับขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปเลย2อาทิตย์นะครับโอเคก็งานเยอะจริงๆนะครับช่วงนี้กิจกรรมต่างๆนานานะครับโอเคก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็ต้องขอจากไปเพียงเท่านี้นะครับโอเคใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคไปแล้วครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบนะบ๊ายบาย มู